ครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ เป็น อี พี ที่สองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตามหาขนมโอเดงย่าที่เซเว่นแถวบ้านผมนะครับที่ชลบุรี ในระยะประมาณกิโลไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรนะผม เพราะว่าขนมโอเดงย่าพรุ่งนี้จะวางขายอย่างเป็นทางการนะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานที่ผมได้มาแปดห่อเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับวันนี้ จะได้กี่ห่อ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้จะล่าขนมโอเดงย่าได้กี่ห่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
เอาแล้ว
วันนี้เราจะพาเจ้าคันนี้นะครับผมไปตามล่าขนมโอเดงย่ากันเดี๋ยวไปดูว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปไปดูกัน ในระยะเวลาเอ้ยในเดี๋ยวผมจะถ่าย กิโลเมตรให้ดูนะครับผมว่า ระยะทางเนี่ย ที่เราไปตามหาขนมโอเดงย่ากันมันกี่กิโลเมตรนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ เริ่มจากห้ากิโลเมตรนะครับที่จับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จนจบทริปเนี่ยเราจะได้กี่ ทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะครับทุกคน ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาเจอ เซเว่นสาขาแรกนะครับทุกคน ผมมาดูคันนี้นะครับทุกคน เอาคันนี้มาตามล่านะครับทุกคน ตามล่าขุมทรัพย์ ไอ้ขนมโอเดงย่า นี่ทุกคนสาขาแรก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับทุกคน เดินเข้ามานะทุกคน มีหรือเปล่าโอ้โหไม่มีนะทุกคน สาขาแรกเปล่านะทุกคน ไม่มีครับ เดี๋ยวเรามาดูร่องรอยกันก่อนว่า มีหรือเปล่า ครับผมก็เมื่อกี้นี้เข้าไปข้างในร้านแล้วนะทุกคนน้องเขาไม่ให้ถ่ายทำนะครับ ไม่ให้ทำคลิปใน เซเว่นนะทุกคนแต่ผมก็ถามน้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่าไม่มีนะทุกคน เพราะนั้นสาขาหนึ่งเฟล เดี๋ยวเราไปดูกันสาขาต่อไป ให้น้องในเซเว่นเข้าไปดูให้นะครับน้องเขาบอกว่ายังไม่เข้านะทุกคนสอง มาไหนนะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะมีไหมนะครับทุกคน อุ้ยไม่เจอนะทุกคนสาขานี้ เจอไหม โอ้ไม่มี สาขานี้ก็ไม่มีนะทุกคนสาขาที่สอง อยู่ที่สาขาสามนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีหรือไม่มี ก็คือสรุปนะทุกคนวันนี้สามสาขาที่ผมไปแถวบ้านนะครับในระยะไม่เกินห้าสิบกิโลนะครับผม ไม่มีเลยนะครับหมด สาขาที่สองก็คือว่ามีคนเหมาไปแล้วสาขาสาม ก็คือว่า ยังไม่ได้สั่งนะมาตอนเย็นแต่ที่ผมคงไม่ได้รอนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับสรุปคือไม่ได้นะครับผมกองเลย นี่ทุกคน สี่สิบเอ็ดกิโลครับผมไปกลับนะครับใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนในการค้นหาขนมโอเดนย่าวันนี้ ไม่ได้ ครับผม